สวัสดีครับ ผมนายพัฒน์ธี อริยศักดิ์ธำรง B6405250 สาขาวิศวกรรมโทรคมนาคมครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวสุพิชญา ชินวงศ์ B6411305 สาขาโทรคมนาคมค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวนัสนันท์ คูณค้ำ B6410964 สาขาวิศวกรรมโทรคมนาคมค่ะ
วันนี้เราจะทำการทดลองเรื่องไฟฟ้าสถิตนะครับ อุปกรณ์มี 1 ลูกโป่งครับ 2 ครับกรรไกรครับ 3 ครับเศษกระดาษครับ ขั้นแรกครับ ต่อลูกโป่งครับ ขั้นที่ 2 คือเอาลูกโป่งมาถูเส้นผมครับ จากนั้นให้นำไปอยู่ใกล้กับกระดาษครับ สังเกตกระดาษนะครับ สรุปผลการทดลองนะครับ เมื่อนำลูกโป่งถูกับเส้นผมทำให้เกิดพลังงานความร้อนครับ จากนั้นอิเล็กตรอนในเส้นผมหลุดเข้าลูกโป่ง ซึ่งทำให้ลูกโป่งมีประจุเป็นลบ และนำไปอยู่ใกล้กับกระดาษ ซึ่งมีประจุเป็นกลางครับ บวกกับลบทำให้อิเล็กตรอนในลูกโป่งดูดกับกระดาษ ดูดขั้วบวกในกระดาษครับผม
เราจะมาทำการทดลองสนามแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ 1. ขดลวดทองแดงนำมาพันให้เป็นแบบนี้ค่ะ 2. เทปดำค่ะ 3. คลิปหนีบกระดาษค่ะ 4. แบตเตอรี่ค่ะ 5 ก็คือแท่งแม่เหล็กค่ะ
ค่ะ จากที่เห็นนะคะ เกิดจากการทำงานร่วมกันระหว่างสนามแม่เหล็กในตัวมอเตอร์ และสนามแม่เหล็กที่เกิดจากกระแสในขดลวดทำให้เกิดแรงดูดและแรงผลักของสนามแม่เหล็กทั้งสอง จึงทำให้ขดลวดทองแดงเกิดการหมุนค่ะ